สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง สถานการณ์นับถอยหลัง เข้มตรงเข้าสู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรแห่งพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นพิธาแห่งก้าวไกล เด่นชัดยิ่งว่าได้ก้าวข้ามพลเอกประยุทธ์ไปแล้วโดยสิ้นเชิง เห็นได้จากการเคลื่อนไหวที่เชียงใหม่ สัมผัสได้จากการเคลื่อนไหวจากตึกอนาคตใหม่ อย่าว่าแต่พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเลย แม้กระทั่งพรรคที่กำลังแจ้งเกิด อย่างพรรคสร้างอนาคตไทย พรรคไทยสร้างไทย ก็ปักใจเดินหน้าอย่างคึกคัก แม้ว่าจะได้เห็นในความพยายามอย่างเต็มที่ เต็มเรี่ยวแรงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่จะยืนยันแนวทางต่อไป กระนั้น ความจริงที่ไม่ควรจะมองข้าม ก็คือวาระแห่งสภาผู้แทนราษฎร ในเมื่อสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากการเลือกตั้ง อย่างเป็นการทั่วไปเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง ย่อมหมายถึงจุดสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองห้าหกหก ไม่ว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาในรูปแบบใดต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่เมื่อถึงเดือนมีนา สองห้าหกหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องไปและต้องมีการตั้งต้นใหม่ กระบวนการของการเลือกตั้ง นั่นเองจะเป็นคำพิพากษาอันเที่ยงธรรมที่สุดต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากสถานการณ์เมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ มายังสถานการณ์ในเดือนกันยายน สองห้าหกห้า สังคมสัมผัสได้ในสภาวะแตกร้าวและร้าวลึกอย่างเป็นธรรมจากภายในแห่งกลไกอำนาจรัฐ เริ่มต้นจากการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากตำแหน่ง สะท้อนถึงความไม่พอใจที่มีต่อกันและกันอย่างเด่นชัด พลันที่มีการคำสั่งพัก การปฏิบัติหน้าที่ ฐานะนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สังคมก็รับรู้จากผลสะเทือนจากการรักษาการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ยิ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดำรงอยู่ในสถานะรักษาการยาวนานเพียงใด และด้วยกำมันตะเข้มข้นมากเพียงใด ยิ่งสร้างจุดต่างภายในกระบวนการบริหารจัดการ ทำให้ตัวเลือกมิได้มีเพียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น การปลดปล่อยในทางการเมืองจึงบังเกิดไม่เพียงแต่จากพรรคสร้างอนาคตไทยเท่านั้น หากแม้กระทั่งจากพรรครวมไทยสร้างชาติ อันเริ่มต้นในลักษณะนั่งร้านทางการเมือง เป็นการปลดปล่อยจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นสภาวะแห่งการปลดปล่อยที่พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลมองเห็นบทบาทและผลสะเทือนอย่างเป็นรูปธรรม เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่างหากที่นับถอยหลัง ความคืบหน้าล่าสุด ขัดแย้งภายในของประยุทธ์จันทร์โอชาผ่านเอกสารลับ ไม่ว่าจะการหลุดของเอกสารคำชี้แจงจากนายมีชัยฤชุพันธ์ไม่ว่าจะการหลุดออกมาของคำชี้แจงจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่าตื่นเต้นน่าติดตามถามว่าทั้งๆที่ทุกคำชี้แจงเป็นเรื่องลับ เป็นการสื่อสารโดยตรงจากเจ้าของเอกสารต่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วหลุดออกมาได้ยังไง มีความเชื่อตั้งแต่เห็นเอกสารแล้วว่ามีรากฐานแหล่งที่มา อย่างไรและเป็นเป้าประสงค์ในทางการเมืองเป็นเจตนาหลุด เป็นเจตนาปล่อย เป็นคำถามอยู่ที่ว่าเนื้อหาของแต่ละเอกสารไม่ว่าจะเป็นนายมีชัยฤชุพันธ์ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประโยชน์ให้กับใคร ผลประโยชน์นั้น นั่นแหละคือคำตอบ ที่เร้าความสนใจมากยิ่งกว่า กลับเป็นเอกสารลับ อันสะท้อนเนื้อหาที่สวนทางอย่างสิ้นเชิงกับเอกสารสองเอกสารก่อน เรียกกันว่าเอกสารห้าร้อย เรียกกันว่าเอกสารห้าร้อยหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแรกไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่สอง มีพื้นฐานมาจากบันทึกการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ คณะกรรมการนี้ นายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานคณะกรรมการนี้แต่งตั้งโดยคำสั่งหัวหน้าคสช.นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่คสช.ยังครองอำนาจเบ็ดเสร็จ ความน่าสนใจอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่เนื้อหา ของบันทึกการประชุมไม่ว่าจะเป็นบันทึกครั้งที่ห้าร้อยไม่ว่าจะเป็นบันทึกครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง ไม่เป็นผลบวกหากเป็นผลลบ ไม่ว่าจะเป็นเจตนาให้หลุดไม่ว่าเป็นเจตนาให้ปล่อย อย่างเป็นระบบ เป็นกระบวนการ แจ้งชัดในเป้าหมาย เปิดโปงนายมีชัยฤชุพันธ์เด่นชัดว่าต้องการสกัดขัดขวางความปรารถนาในการไปต่อของพลเอกประยุทธ์อย่างไม่ปิดบังอำพราง เด่นชัดว่าน่าจะมาจากภายในเพราะ หากไม่ใช่คนในก็ ยากที่จะเป็นอย่างยิ่งที่จะสามารถได้มาและปล่อยออกมาสู่สาธารณะด้วยความเนียนนุ่ม นี่ย่อมเป็นอีกรูปธรรมหนึ่ง ของความขัดแย้ง เมื่อมองจากสถานการณ์เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ระแคะระคาย ยิ่งสัมผัสต่อสถานการณ์หลังวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมยิ่งกระจ่างชัด นี่คือการเล่นกันเองจากภายในกลไกแห่งอำนาจรัฐ อาการแพร่ระบาดของเอกสารลับไม่ว่าจะมาจากนายมีชัยไม่ว่าจะมาจากพลเอกประยุทธ์คือสัญญาณอันแหลมคมทางการเมือง สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ภายใน แม้กระทั่ง ปะทุออกมาเป็นการเคลื่อนไหวสัปยุทธ์กัน
สัญญาณนี้ยากที่จะจบลงอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ความคืบหน้าล่าสุด อึ้งเลย บันทึกกรทไม่ได้ถอดคำพูด เหตุมีชัย สั่งไม่ต้องถอดชวเลข สภาส่งศาลวันนี้ เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีที่รัฐสภา นางพรพิษ เพ็ญเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้เลขาธิการสภาจัดส่งสำเนา บันทึกการประชุม และรายงานการประชุมกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีวาระการรับรองการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย ของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่คณะอนุกรรมการพิจารณาตรวจสอบบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมตรวจทานแล้ว โดยไม่มีการแก้ไขให้จัดส่งต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ เพื่อพิจารณาประกอบคำร้องขอให้วินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสี่ หรือไม่ ว่าทางสำนักงานได้จัดเตรียมเอกสารไว้แล้ว เนื่องจากศาลส่งหนังสือขอเอกสารมาทางอีเมล เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา แต่เอกสารฉบับทางการถึงสำนักงานเวลา สิบแปดนาฬิกาในวันเดียวกัน ทางสำนักงานพร้อมส่งเอกสารให้กับศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ เก้า กันยายน เมื่อถามว่าเอกสารดังกล่าวถือเป็นหลักฐานทางชั้นศาลได้หรือไม่ นางพรพิษกล่าวว่าเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ยืนยันว่าทางสำนักงานมีเอกสารครบ เพราะเรานั้นเป็นแหล่งจัดเก็บเอกสารทางประวัติศาสตร์ของสถาบันนิติบัญญัติทั้งหมด ทุกอย่างจึงมีครบ รายงานข่าวจากสำนักเลขาธิการสภาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประชุมกรทแจ้งว่าการประชุมกรทในช่วงที่ทำความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจากทำรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เสร็จแล้ว พบว่ามีเพียงการบันทึกการประชุมเท่านั้น ไม่มีรายงานการประชุมใช้เจ้าหน้าที่ชวเลขดำเนินการบันทึกจดคำพูดทุกตัวอักษร เนื่องจากนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทระบุว่าไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ชวเลข เพราะผ่านขั้นตอนการทำรัฐธรรมนูญหมดแล้ว ส่วนประเด็นเกี่ยวกับการประชุมกรทครั้งที่ ห้าร้อย ซึ่งนายมีชัยระบุให้ในคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นการจดรายงานที่ไม่ครบถ้วนและสรุปตามความเข้าใจของผู้จด อีกทั้งกรทไม่ได้ตรวจรับรองรายงานการประชุม แหล่งข่าวระบุว่า ในบันทึกการประชุมกรทครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง มีคำยืนยันว่า ผ่านการพิจารณาตรวจบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมโดยคณะอนุกรรมการ ที่มีนายอภิชาติสุขคานนท์อดีตกรท ในฐานะประธานซึ่งขณะดังกล่าวนั้นมีนายสุพจน์ไข่มุกรองประธานกรทคนที่หนึ่งทำหน้าที่อนุกรรมการตรวจบันทึกประชุมด้วย